เอาเลยครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆเกม Speed Drifter ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมโฟสนะครับหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยไม่มี คอนเทนต์อะไรจะทำ นะ ลงแรงเล่นแม่งเลย <laughs> เปิดมาด่านแรกก็เป็นด่านโปรดปรานอย่างมากมายเลยแหละ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยผมชอบด่าน5ดาวมาก นะถ้าไม่ติด1ใน3นะ หมา Come on man อุ้ยใครแม่งเบียดวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหชนไม่เกรงใจลาเซอร์ที่ถึกที่สุดเลยนะเนี่ยควิกไปก่อนแล้วขอพุ่งไปข้างหน้าก่อนโอ้โห โอ้โห อ๋อ แม่งเอ้ยไม่น่าออกตัวพลาดเลย ก็งี้แหละ ออกตัวพลาดด้วยแน่แน่ไม่เตือนอีกอะ เดี๋ยวได้หัวร้อนเดี๋ยวมันก็มาอีกครั้งมันจะเตือน2ครั้งติดไม่รู้เป็นห่าอะไร ว้าว เดี๋ยวเราก็แซงไปที่1ครับ อุ้ย วู้ฮู้ สวยครับ ทำไมไม่ advance วะปะโถ ว้าวเฮ้ยเสา อ้าวพลาด นี้ก็เสร็จโจดิครับ Come on man ผมบอกแล้วด่าน5ดาวยังไงผมก็ติด1ใน3เพราะเป็นด่านที่ผม โคตรชอบ บวก เหยียดแค่แต้ม103ก็งั้นแหละ อย่าไปดูถูกเขา แพ้มานะมึงเอ้ย เสียหน้าเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรวะได้ ควิกไปก่อน เฮ้ยเอาอีกแล้วล้อฟรีมาโถ โอ้โหเบียดกันอย่างอะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ชนจนรถผมสะบัดเลยอะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วใครมันมาชนท้ายแล้วมินิบูทหายเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยแซงครับผม เดี๋ยวนะโอ้โหสไลด์นานไปแล้ว บ้าเอ้ยชนอีก เอาไปก็ที่สี่ สวยครับสวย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 ต้องมาแล้วแหละช็อตนี้ <laughs> I am number one เฮ้ย โอ้โหรถมันแรงกว่าเดี๋ยวเจอ quick turn สุดโกงเกลียน ดีฟเข้าเป็นใจด้วย กองที่1 2เกมติดแล้วนะครับนะ แม่ ชนยับยับไป
โอ้โหแต้ม103ไม่1ใน3ครับตะกี้ยังเห็นยังวิ่งแซงผมอยู่เลย หูแทบแตก
เอาว่ะท่านผู้ชม <laughs> แล้วเป็นด่านดากอนไลท์นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมทำ WCWW Show นี่ครับ ก็มีน้องคนหนึ่งมาร่วมสนุกมาร่วมลดแรงด้วยนี่ครับ ลีอองซาซาวัน ด่านนี้ผมไม่ยอมแพ้แน่นอนอู้อู้ไข่บังอู้ อู้ไอเวน โอ้โหเห็นไหมโธ่ เอา what the fuck โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ว่าดีฟไม่ติด เอาไม่ติดอีกแล้ว โอ้โหแย่เลยตานี้ ชนรัวๆไป เอาครับถึงเวลาที่เราต้องแซงแล้วนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ห่านี่มันตามชนผมตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck ชนรัวๆเลยทีนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็แซงที่ 3มาเราก็ได้ที่3แล้ว มันไม่ยากเท่าไหร่นี่นา ผมบอกเลยคนนี้ easy อุ้ยอุ้ยโอ้โห ทำไมโดนชนบ่อยจังวะ เหมือนไปทำเวรทำกรรมอะไรมา ฉันไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ใครมาเลย เอาละที่3แล้ว ก็ยังได้ที่3อยู่นะครับ แม่ถ้าไม่โดนชนต้นเกมนะ ที่1ไปแล้ว ทางนี้ต้อง over ดีนะ ผมไม่ชินไง ผมเลยไม่ใช้ จุดปราบเซียนเมื่อกี้ผ่านมาได้ไงวะ ปกติต้องชนนะเนี่ย โอ้โอ้ over drift แบบเทพๆไม่ติดหลายครั้งมาก โอ้ปดโบโอนที่1ใช่ไหม <laughs> ไม่ แม่ง ไอ้ยังไม่ หลุดละหลุดละ ไอ้ เจอช็อตเทพไปดิ quick turn อ่ะรู้จักว่า ตะกี้โดนนำห่างเลยนะแต่เจอช็อต quick turn ไปที่หนึ่งเลย Come on man เอาเลยครับก็ มีผู้โชคดีอีกคนเข้ามาไม่รู้ใครอ่านชื่อไม่ทัน อุ๊ย ผู้โชคดีที่จะมาถ่วงแรงให้ผม <laughs> โอ้โห โอ้โห ที่ห้าอีกแล้ว ทำไมผมโตออกตัว บูดตลอดเลยวะโอ้ เอา What the fuck ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ต้องได้ที่3ตอนนี้ ไม่ได้ มีคนพลาดข้างหน้าเห็นอยู่แวบๆ Come on man มาเหอะ นี่ ที่3 ที่3ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห เหินซะไกลเชียว ที่3ครับ ที่3ที่2มั้งเนี่ย Come on man โอ้เอาล่วงล่วง ช็อตเทพ ช็อตเทพ โอ้โห ช็อตนี้ไม่ช่วย <laughs> โอ้โห ขนาดพลาดไปต้นเกมยังช้ากว่าสถิติเขาไปแค่วิเดียว ผมกากขนาดไหนวะเนี่ย win ไป 4 เกมติดนี่ครับ ได้ที่1มา3ตา แล้วก็ได้ที่2มาอีก1ตา บวกมา20แต้มครับวันนี้ เอ้ยไม่ใช่20ดิ19